ที่นาตรงนี้เป็น ที่ธรณีสงฆ์ ซึ่งก็ได้มีเนื้อที่ประมาณ5ไร่ เอาไว้สำหรับการเพาะปลูกซึ่งเราแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนที่1ก็คือแบ่งปลูกข้าวประมาณ4ไร่ และปลูกผักสวนครัวอีกประมาณ1ไร่ ผลผลิตที่ได้จากการเพาะปลูก ในแต่ละครั้งเนี่ย ส่วนหนึ่งก็จะเอาไว้ใช้ ในวัดและก็ในศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติศรีเมืองปง เพื่อเอาเลี้ยงญาติโยมที่มาประพฤติปฏิบัติธรรม และอีกส่วนหนึ่งที่เหลือนั้นก็มอบแจกจ่ายให้กับ ชาวบ้าน ที่มาช่วยด้วยใจ ทำให้โครงการนี้ ด้วยความตั้งใจนะแล้วก็เราก็จะแบ่งส่วนหนึ่งนะให้กับชาวบ้านไป แล้วเรื่องก็ จริงๆแล้วโครงการนี้ต้องการที่อยากจะ ช่วยเหลือทางด้านปัจจัยสี่แก่ชาวบ้านโดยเฉพาะเรื่องของอาหาร โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการของหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลบ้านปง ของวัดอรัญญวาสบ้านปง ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะช่วยผู้สูงอายุกับ เด็กเยาวชนในชุมชนเพื่อให้มี อาหารในการบริโภค และก็เกษตร พื้นที่นาที่เราทำเนี่ยเราทำเป็นเกษตรอินทรีย์นะเกษตรที่ใช้ปุ๋ยชีวภาพ ไม่ใช้สารเคมีใดๆนะทั้งสิ้น